ตอนนี้เรากำลังขึ้นมะม่วงนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ตลับนาคนะครับ ลูกค้าสั่งไปพะเยานะครับนี่การส่งเหมาโลนะครับ ก็จะส่งแบบนี้นะครับ ก็เราก็จะเรียงซ้อนซ้อนกันขึ้นไปนะครับ อ่าจนเต็มโลเลยนะครับหนึ่งโลใส่ได้ประมาณสามร้อยต้นนะครับ นะฮะลูกค้าก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับ ต้น นะครับ อันนี้เป็นไซส์เล็กสุดนะครับ ไซส์เล็กสุดไซส์เล็กสุดก็จริงๆก็พร้อมเสียบได้เลยนะครับ เนี่ยไซส์เล็กสุด นะสูงประมาณเอ่อแปดสิบเซนนะครับ นี่ นะใครสนใจสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้า นะครับและ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ส่งถึงบ้านเลยนะครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการต้นตอ ตลับนาคนะครับ ถ้าใครไม่อยากสั่งแบบเป็นเหมาโลนะครับ เราก็ส่งเป็นระบบล้างรากให้นะครับ เราก็จะใช้ ล้างดินออกนะครับนี่นะครับ ล้างดินแล้วก็เอาดินออกนะครับ ก็จะเหลือ กับตัวรากอย่างนี้นะครับนี่มีทั้งรากฝอยแล้วก็รากแก้วนะครับ เราก็จะเบามือหน่อยนะครับนี่ นะครับ ไปถึงก็ สามารถตัด ต้นตรงนี้ได้เลยนะครับ ไปถึงก็ห่อมะพร้าวนะครับ แล้วก็ทาบกิ่งได้เลยนะครับ นะวันนี้มีส่งร้อยกว่าต้นนะครับ ใครสนใจสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้า นะครับและ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ รายละเอียดทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ นะส่งเป็นเหมาโลก็ได้นะครับ จะส่งเป็นต้นไซส์แบบนี้ไปให้นะสูงๆเลยนะครับ เออนี่เกินเมตรแล้วนะครับเนี่ย นะ สูงมากนะครับ ใครสนใจสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ